สวัสดีครับ ผม The Najjii นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันนอกเกมนิดนึงนะครับ เพราะว่าในอัปเดตเดือนแห่งเซเว่นไนท์ที่เข้ามาพร้อมกับไพร์เนี่ยมันมีการแจกของที่แจกหนักมากๆนะครับ ก็คือแจก พัน รูบี้กับ ร้อย โทปาสด้วยการไปกรอก code ในหน้ากิจกรรมของเกมนะครับ แต่ว่าคนที่ใช้ Android เนี่ยก็กรอกไปได้เลยนะครับ ก็คือรหัสคือ MONTHSEVENKNIGHTS ถูกไหมแต่ว่าคนใช้ iOS อย่างผมใช้ iPhone เหมือนกันเนี่ยไม่สามารถจะกรอกได้นะ เพราะว่าในแอปของ iPhone เนี่ยมันไม่สามารถที่จะกรอกคูปองเพื่อ redeem ของได้นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมา กรอกคูปองของผมเองด้วยนะครับ โดยการใช้คอมของผมนะครับในการลงพวก Emulator Android นะครับ คือจำลอง Android ลงในคอม แล้วก็เข้าไปกรอกคูปองในนั้นใน ไอ ดี ของเรานะครับ เพื่อเอา พัน รูบี้กับ ร้อย โทปาสซึ่งมันคุ้มค่าพอที่จะเสียเวลานะ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยผมทำในเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ ใครที่มีคอมแล้วก็ใช้มือถือ iPhone อยู่ก็ทำได้นะครับ อันนี้ผมไหนๆผมจะกรอกแล้วผมก็เลยทำคลิปมาแนะนำด้วยเผื่อว่าใครเนี่ยไม่ค่อยเก่งเรื่องอ่าคอมพิวเตอร์ไม่รู้ว่าจะลงโปรแกรมจำลองยังไงอะไรยังไงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำให้ดูเลยนะครับ เผื่อว่ามีกิจกรรมอื่นๆด้วยนะ ใครที่แบบว่ามีคอมแล้วไม่มีไม่มี Android อย่างเงี้ยใช้แต่ iPhone เนี่ยก็สามารถที่จะ กรอกของรางวัลในกิจกรรมได้ หรือว่าใครที่อยากจะถนอมมือถือ แล้วก็เอามาเล่นในคอมแทนก็จะใช้โปรแกรมที่ผมแนะนำวันนี้ก็ได้นะครับมาดูกันดีกว่าว่าทำยังไงนะ ซึ่งโปรแกรมที่ผมจะเอามาแนะนำวันนี้ก็คือโปรแกรม nox นะครับ ก็พิมพ์ search ไปเลยนะครับใน Google นะ nox นะครับ nox เป็นโปรแกรมที่ผมว่า ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเสถียรมีลูกเล่นเยอะนะครับ ใครที่แบบว่าหา Emulator Android ในคอมอยู่นะผมก็ค่อนข้างจะแนะนำตัวนี้นะครับ มันตั้ง macro mouse ได้ในบางเกมที่ถ้าใช้ macro mouse จะเล่นสะดวกประมาณประมาณนี้นะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดไฟล์ exe เข้ามาในคอมของเรานะครับ ใครที่ใช้ Mac ก็จะเป็นดาวน์โหลดในเวอร์ชันของ Mac อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค รอกันนิดนึงนะ อันนี้มาให้ดูสดเลยครับว่ามัน ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากขนาดนั้นครับ บางคนเนี่ยก็จะชอบใช้ Emulator ตัวอื่นนะครับ อย่าง BlueStack นะครับ ใครชอบ BlueStack ก็ใช้ BlueStack ได้ หรือว่าพวกโปรแกรมอย่าง Memu อะไรอย่างนี้นะ ไม่รู้มีอยู่นี้ Memu ยังทำอยู่เปล่านะครับ แต่ว่าที่แน่ที่ดังๆก็น่าจะมี BlueStack nox อะไรพวกนี้นะครับ โอเค ผมโหลดใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเราโหลดเสร็จแล้วก็จะ install นะครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ก็ search หา nox นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ อันนี้เอามาแนะนำเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักแค่นั้นเอง หรือว่าไม่กล้าลงหรือว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงในการที่จะเล่นเกมในคอมนะครับ คือเอาเกมบนมือถือมาเล่นในคอมนะ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ค่อนข้างจะเสถียรขึ้นเยอะนะครับ คือโปรแกรมมันก็ช่วยเราได้เยอะอะไรประมาณนั้นนะ โอเค โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ กด install เลยแล้วกัน สำหรับเครื่องใครที่ลงแอนตี้ไวรัสนะครับ หรือว่าใช้ Windows แท้เหมือนของผมเนี่ย ควรจะไปที่ไฟล์ไฟล์ที่ใช้ในการ install นะครับ แล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็ run by administrator นะ มันก็จะทำให้มันไม่ติดแอนตี้ไวรัสนะครับทำให้มันลงโปรแกรมนี้อย่างราบรื่นนะ เพราะว่าโปรแกรมนี้มันจำเป็นจะต้องมุดผ่านแอนตี้ไวรัสนะครับ เพราะว่ามันลง เออมันใช้ในการลงโปรแกรมเสริมอื่นๆผ่านตัวมันเข้ามาในเครื่องมันคอมมันก็จะไม่ไว้ใจอะไรประมาณนั้นนะใครใช้ Windows ปลอมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันก็จะผ่านได้เลยนะ ทีนี้เราก็กด start ได้เลยนะครับเพื่อเริ่มทำการ install นะครับซึ่งมันจะใช้เวลา install ไม่ได้นานมากนะครับคือจะประมาณไม่กี่นาทีเพราะว่าโปรแกรมมันแค่ประมาณสามร้อยกว่าเมกเท่านั้นเองนะครับถ้าเรายังไม่ได้โหลดเกมอะไรมาใส่ในตัวของ nox นะครับ เอ่อเนี่ยมันพอโหลดเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็น หน้าต่างดาวน์โหลดนิดนึงนะครับแล้วมันก็จะเป็น Android is starting ตอนนี้เราก็มี Emulator Android ในคอมของเราแล้วนะครับก็คือสามารถโหลดแอป Android เนี่ยมาเล่นในคอมของเราได้นะครับผ่านโปรแกรม nox ก็คิดซะว่ามันเป็นมือถือเครื่องหนึ่งในคอมของเรานะแล้วมันก็จะให้กรอกบัญชี Google Play ของเรานะครับก็ใส่ Gmail ของทุกคนลงไปเลยนี่ผมขอตัดภาพนะครับเพราะว่าผมจำเป็นต้องกรอกรายละเอียด Gmail ของผมนะพอเรากรอกเสร็จปุ๊บมันก็จะ checking info นะครับตรวจสอบรายละเอียดปั๊บ อ่ามันจะให้เรา sign in อันนี้ผมตัดภาพข้ามมานะครับว่าผมสมมุติว่าผม sign in เสร็จแล้วนะผมต้องกรอกเมลของผมนะครับ โอเคมันก็จะมีให้ search หานะครับ search หาเกมแต่ว่าเกมที่มัน search หาง่ายๆเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เขาเรียกว่าไงให้เงินสนับสนุนตัวของบริษัทที่เขาทำ nox ขึ้นมาไงแล้วเกมที่ไม่ได้สนับสนุนเนี่ยมันก็จะหายากหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ย Seven Knights มันไม่ไม่ได้เป็นเกมในเครือของที่ nox เขาได้รับการสนับสนุนมันก็จะ search หาไม่เจอนะให้เราไปกดที่มุมขวาล่างของมันนะครับที่มันเป็นการเอ่อเปิดดู เอ่อเขาเรียกว่าไงเปิดดู Play Store ทั้งหมดนะไปที่แท็บ Search เมื่อกี้ก่อนนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมกดให้ดูนะมาที่แท็บ Search ตรงนี้แล้วก็ที่มุมขวาล่างเห็นไหม Enter เข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็กด Search for Game and Apps นะครับเห็นไหมพอเรากด Search ปุ๊บ จึ๊ก อ่ามันก็จะขึ้นเป็นหน้า Search เต็มๆแบบนี้นะครับแล้วพอเรา Search อ่าเอาพิมพ์ผิดนะครับแป๊บนึงนะ อ่า Seven Knights อ่ามันอาจจะยังไม่ขึ้นทันทีนะครับกด Enter ไปเลยนะอ่านี่มันก็จะขึ้นมาเป็นเกม Seven Knights ให้เลือก นะครับเผื่อว่าใครลงแล้วงงว่ามันหาเกมไม่เจอนะครับอันนี้ผมจะอธิบายให้ละเอียดเลยนะครับเผื่อน้องๆยังใช้กันไม่ค่อยเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็กด install เลยครับเหมือนเราใช้ในมือถือเลยนะใครที่ใช้ iOS มาตลอดก็อาจจะงงว่า interface ใน Android มันประมาณไหนก็ลองงมๆดูนะครับจริงๆก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับพอเราเจอเกมก็กด install แค่นั้นเองนะครับมันก็จะ install เข้ามาอยู่ใน emulator ของ nox นะครับ nox ก็จะเป็นเหมือนมือถือเครื่องนึงละอืม ตัวเกม Seven Knights มันโหลดไม่นานนะครับแต่ว่าจะอัปเดต patch ค่อนข้างนานเพราะว่า patch มันก็จะขนาดประมาณหนึ่งกิกะไบต์นะครับ โอเคอันนี้ผมไม่ไม่ตัดภาพนะครับจะให้ดูว่ามันไม่ได้เสียเวลามากนะครับเพื่อ หนึ่งพัน บี้ของเรานะ <laughs> อันนี้ผมอะลงอันเนี้ยเพื่อเอา หนึ่งพัน บี้แค่นั้นแล้วผมก็จะลบแล้วนะครับเพราะว่าผมผมไม่ค่อยนิยมเล่นในคอมนะโอเคลงเสร็จแล้วนะครับพอลงเสร็จแล้วก็จะเข้าเกมได้แบบนี้นะ ทีนี้ถามว่าพอเข้ามาในเครื่อง Android แล้วเนี่ยเออมันจะใช้ ไอ ดี ของ iOS ได้ไหมมันจะพอใช้ ไอ ดี ของ iOS แล้วเอ้ยพอพอเรามาเล่นใน Android แล้วเซฟใน iOS จะหายไหมถ้าเราถ้าเราเชื่อมผูกบัญชีไว้นะครับมันจะไม่หายครับก็ใครผูกกับ Facebook ใครผูกกับ Gmail อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวหายเลยนะครับแต่ว่ามันจะเล่นได้ทีละเครื่องแค่นั้นเองเล่นสองเครื่องพร้อมกันไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะใครที่ยังไม่ได้ผูกนะครับก็ผูกก่อนแล้วค่อยใช้นะครับอันนี้มันจะมีให้เลือกนะว่าจะ เชื่อมต่อผ่านทางไหนอย่างของผมเนี่ยลงทะเบียนผ่าน Facebook เอาไว้นะครับ ผมก็จะเลือกการเชื่อมต่อผ่าน Facebook นะครับ ใครที่เชื่อมต่อผ่านอีเมลไว้อยู่นะครับ ก็ไปใช้อีเมล ใครที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ก็ไปเชื่อมต่อในเครื่องหลักของเราก่อน แล้วค่อยมาเปิดใน nox นะไม่งั้นเซฟอาจจะมีปัญหาได้นะครับนี่ผมตัดภาพนะครับ เป็นการกรอกรหัสนะ เป็นความลับเนาะ โอเค ตัดภาพมาที่ ไอ ดี ของ Najjii นะครับเอ่อดาวน์โหลดทั่วไปเอาก็ได้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้กะเข้ามาเล่นไง ผมกะมากรอกคูปองแล้วก็ไปนะครับ ดังนั้นผมก็โหลดไฟล์ให้มันเล็กที่สุดนะครับ ก็จะใช้เวลาแค่ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าโหลดจิกเดียวเน็ตเดี๋ยวนี้ก็เอ่อไม่ได้นานมากนะครับปลื้ดปลื้ดปลื้ดเลยนะ โอเค ให้ดูสดๆนะครับ <laughs> ว่ามันไม่ได้เสียเวลามากนะครับ สิบห้า นาทีแลกกับเอ่อ หนึ่งพัน บี้ก็ผมถือว่าคุ้มอยู่นะใครที่ขาดแคลนบี้นะครับ อยากเอามาเสี่ยงโชคเปิดหาพายเปิดหาอะไรดูนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำเปิดทำคลิปในการเปิดหาพายนะ เพราะว่าผมเปลืองตังกับ Creator Skull ไปเยอะนะครับทำให้เอ่อ Ruby มันน้อยอยู่นะครับ ผมกะว่าสัก หมื่นห้าพัน สองหมื่น บี้ค่อยค่อยมาทำคลิปเปิดหาพาย ซึ่งก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ อันนี้น่ากลัวจริงๆนะครับ รู้สึกว่าดูในดูในกลุ่มอะไรต่างๆ แล้วดูคนได้ค่อนข้างจะน้อยนะ <laughs> ดูน้องเขา drop ยากมากเลยนะ โอเค ใกล้เสร็จแล้วนะ ปื๊ดปื๊ดกระดึบกระดึบ โอ้ใครที่เบื่อๆก็นั่งเล่นเกมจับคู่ไปก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับ ใครที่แบบว่ามือถือแบตเสื่อมแล้ว หรือว่าเอ่ออยากจะปล่อยฟาร์มทิ้งไว้แต่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้อะไรเงี้ย สะดวกใช้คอมมากกว่าก็ใช้โปรแกรมพวกนี้ในการเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องการภาพสวยมาก ไม่ได้ต้องการเอ่ออะไรมากนะครับ ก็เปิดทิ้งเอาไว้ฟาร์มไว้ทั้งคืนอะไรประมาณนี้ตอนเช้าก็มาปิดโน้ตบุ๊กปิดคอมก็สะดวกดีนะครับ ตอนสมัยที่ผมเล่น Seven Knights ช่วงช่วงซีซั่นแรกๆ แบบเล่นหนักๆอ่ะผมก็ใช้วิธีนี้นะครับในการฟาร์มนะ ซึ่งมันก็จะทำให้เราได้ ruby ต่อวันเนี่ยค่อนข้างจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ผมว่าหลายๆคนที่แบบว่าเป็น top arena เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอาคอมนี่แหละเปิดลง arena ทิ้งไว้ทั้งวันอะไรประมาณนี้นะ โอเคโหลดเสร็จแล้วนะครับปั๊บมันก็จะตัดภาพมาอ่ะก็จะเหมือนที่เราเล่นในมือถือเลยครับ อันนี้ในมือถือผมก็เล่นได้อยู่นะ แต่ว่าผมก็ปิดแอปในมือถือใช่ปะแล้วก็มาเปิดใน nox แทน เพราะว่ามันจะเปิดได้ทีละ device นะครับ โอเค เปิดเกมมา นี้เราสนแต่การกรอกโค้ดนะครับ ซึ่งหน้ากรอกโค้ดมันจะอยู่ใน เอ่อ ไม่ใช่อีเวนต์ดิ แจ้งเตือนนะครับ อ่าเนี่ย ของ iOS มันจะ มันจะไม่มีนะครับ มันจะไม่มีไอตัวส่วนที่ เอ่อ ไอคอนที่ไงในการที่จะมากรอกคูปองครับ แต่ว่าของ Android มันจะมีนั้น เราก็หนีมากรอกใน Android นะครับ คือ อ่า กิจกรรมเว็บคูปองอันนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ กรอกรหัสนะครับ month seven night นะครับ เดือนแห่ง seven night นะ month โอเค พิมพ์ออกแล้ว month seven night พิมพ์ให้ถูกนะครับ ตัวใหญ่หมดนะครับ แค่นี้นะ confirm ป้าบได้แล้วนะครับ หนึ่งพัน รูบี้ หนึ่งร้อย โทปาสจบสิ้นภารกิจของเรานะครับ ใช้เวลาประมาณอ่าถ้าถ้าไม่นับที่ผมตัดไปนะ รวมๆแล้วผมใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีในการที่จะมาถึงตรงนี้นะ ใครที่บ้านมีเน็ตบ้านอยู่แล้วคอมมีนะครับ ก็เสียเวลาไม่นานหรอกเพื่อมาเอา หนึ่งพัน รูบี้แล้วก็ หนึ่งร้อย โทปาสนะครับ ได้จริงๆนะ อันนี้เขาแจกทุกคนนะครับ ภายใน วันที่หนึ่งสิงหานะครับก็คือทำภายในเดือนเจ็ดนะครับดังนั้นใครที่ยังไม่ได้เอานะครับรีบๆไปเอาแล้วก็ใครที่ใช้ iOS ยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะครับก็ใช้วิธีนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับได้กันแล้วกันนะครับแล้วสำหรับใครที่คิดว่าจะเล่นต่อในคอมเลยอะไรเงี้ยมีสองเครื่องไว้เล่นเงี้ยไว้คอมไว้เปิดฟาร์มก็เล่นใน nox เลยก็ได้ครับมันก็จะเป็นเหมือนมือถือ Android ในคอมเราเครื่องหนึ่งนะใครที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องเล่นนะครับก็ลบ nox ทิ้งไปเลยก็ได้นะครับกด uninstall nox ทิ้งไปเลยก็ได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะเปลืองที่นะครับยิ่งเก็บไว้นานเพราะว่ามันจะค่อยๆแอบโหลดพวกแอปที่เป็นผู้สนับสนุนให้ตัวมันเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆก็จะมีเกมแปลกๆเด้งขึ้นมาเรื่อยๆในในตัวของ nox นะไม่ได้ไปเด้งในคอมของเรานะครับก็ไม่ได้อันตรายมากแต่มันกินที่เฉยๆนะครับใครที่ไม่สะดวกก็ลบมันทิ้งก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เอาคูปอง หนึ่งพัน บี้ หนึ่งร้อย โทปาสนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ